สวัสดีคะ่ะเพื่อนๆค้ามนุษยวันชาแนลค่ะมาค,ค่ะเพื่อนๆค้าวันนี้อยู่บ้านวันหยุดเรามาทําอาหารกินกันนะคะวันนี้ว่าจะทําอาหารหมกหม้อหนอไม้อยู่ค่ะอยากกินคุยกับข้าวเหนียวน่าจะอร่อยก่อนไปทํานะคะนี่ค่ะดูดต้นใบเตยค่ะงามบ่ผู้ด่างวาสนานะคะ พาชมต้นไม้กันเดี๋ยวไปทำอาหารกันค่ะวันนี้แดดออกนะคะนี่ต้นอะไรคะนี่ไอทีแล้วนนอกคะเป็นปวงงามงามค่ะ <c oughs> นี่ มาค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาทําหมกหม้หมอหน,น่อไม้กันนะคะอยากกินค่ะนะคะหน่อไม้นะคะหน่อไม้กระป๋องมาหาั่นแล้วก็สกับกปแล้วค่ะก็ต้มใส่กับใบยะนางสิบเม็ด้อยค่ะใส่เครื่องไปกระชายตะไคร้ใบมะกรูดตัวนะ้คะหนูมไม่มีใบนั้นละเดี๋ยวจะใส่ใบกระเทียมแทคนค่ะนี่ค่ะเดียวลร

ใส่หม้อเนี่ย่ะก็ลองให้พันเดือดไปนะคะน้ำลวกใส่ะนอค หมต้มนี้มันจะใหญ่หน่อยก็แล้วนี่นะคะปลาค่ะนปลาน้ลาใส่กี่เม็ดเนาะอ้โหนักเช็ดนักเช็ดไหชน้อย ดูเพื่อนบอกว่าเพื่อนดูบ้านที่เมืองไทยดูทางดาวเทียมมาค่ะดูทางภาพถ่ายทางกูเกิลมาค่ะแนะนำบ่งให้นะว่าบ้านเมืองไทยไม่เห็นมันเปลี่ยนรูปสักทีบ้านเดิงเหมือนเดิมแ่ว่าเพื่อนคิดถึงท่ถายดูดีแดดดีเท่านี้ อ่มนค่ะลุงเพนดูบ้านอย่างนี้นะคะเอาวิสมัยกินวอัดนวอแดนวอแดนตก็ นี่ลูกเพื่นบอกเพื่นเพิ่นดูทางดาวเทียมรับภาพถ่ายทางดวาดวเทียมแบบนี้ เนโอเคน้องเพื่อนบ้านโอเคมอนี่ค่ะเวลาเพื่อนคิดถึงเพื่อนอยากจะมานั่งดูแบบนี้ค่ะนี่ค่ะอันนี้บ้านเพื่อนบ้านนะอันี้านเคื่อนานนะ Det er på den anden side, så går det bare sådan her, så så kommer det det der. Så man så det der. Så kan man se i jorden, når jeg sidder og tænker, hvor meget kan jeg kan bygge på det lille stykke, fordi hernede understår vores det går lige lidt tid, til det er skarpt. Nu skal vi have muren her, men herovre kan du se kan man godt lave plads til bilen på hele det stykke.

어. <tuk> 지금도 <tangan> <tuk tangan>

og så det der gamle lort, de prøvede at bygge, og så bygge en lille trappemuse, der er lidt pænere og med deres egen terrasse ude. Så den de skulle sove her, og ikke op på vores terrasse. Så, så er jeg glad. Jeg er ikke glad for, for den store fede terrasse, jeg var så glad for at bygge, for den kan jeg slet ikke åbne. Det er det, jeg ønsker åbenbart, at man sover altid. Og så kommer det på ferie, så er det åbenbart

เดี๋ยวเรา cho kênh Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn กินขาวเหนียวโอ้ล้อหอืมก็อร่อยอ่ะอีค่ะ หกหม้นดอกไม้มาแล้วใส่ใบกระเทียมกินกับข้าวเหนียวข้าวนึ่งข้าวหนึ่งข้าวนึ่งพักหนึงแต่ข้าวเหนียวคุยข้าวคุยข้าวนึ่งด้วยกันลองไปครับสอบถามอูกัน e vai